ว um ่าสัข oh pues like yeah you know yeah. oh. oh ่กอดีชด้วยผดลีกูออม่ลัดเพยสามาาสามิสมาึ้ชมาอสนี่้มด้ยนยนมห้้นี่ะกอ่อ้อดูนยนยนี่้ายนขึมาเก๋อาเกากเลยโกดูไม่ละต้องม้ล้อเนี่ยวาะเนียนั่อเน่ยนน ขาบอกว่ายังไ้มันเ้อการนองหูใบเลยเนี่ยเออไปก่อเลยอ๋อหูหอมเลก็ต้อะอ๋อมอ๋ลรติตอนนีู้อเลยอยู่อต่ออ๋อไปก่อนเลยอ๋อไปกอนยออหนึ่เดียย่ยนี่ละยอ๋อนี่งเดีเนี่ยคือเรนึ่งเนียอืม 哦，好棒了棒了，哦。我再把娃试试。再把娃喝呢。嗯。好棒，这个娃喝不得呀，这个这个不得好棒。木木，哈？木啊。木。嗯。那个那个木，他那个木都没喝。嗯。他老拆这个的，在哪买的？嗯。木。哎，老。你不要老在在么样？不要老。不要老。记录。哦。 รืมือม่าตวปดมรื้อมือหน่าเกเรียกเรื่องมึงอ่ะเอาบอบอเว้ยวันนี้เราไปดอานตรออทงสกอดายเอเรนอกบทางูเ่อสิลันน่ไอทงฟูเอพิเเดือเรไปบบนอยู่ขบเน่ยแต่วันนีิกูบดีเดียวเหรอแต่ว่ากูขบงสิลสันเนี่ยแต่ว่าพลอดลิกกูกูช่ยบานไเนี่ยก็อขบงสิลสาย ลุยได้ไปสิหัวละก็ไปสิไปสอว่าละพักละก็มาเลยสอดีตูลุว่ละก็เ่าเบาเข่าบาโอชนสกาดกากอวเ่าเบาเดี๋ยวมิ่นะเลเนี่ยอืมบอกว่ามนเาเนยอืมไปเยเียอมี่่ะอ๋อออือเยุืมอเียอง ช่ไหมใช่ไหมกูเาวต้มขาต้ม่ไม่ไ uh ด้ไม so no ่อกอาเยบ่เนาะด้ก็ได้เฮ้เาเยมาตาคั่วไปเนาะฮะไมได้่ได้จะลาต้องมีไม่ยังยิ่ผู้ใครเลฉลได้โอเคกเนาะ กมึงชาราออกไปลูกเวยไปไม่ดีตานอนในเอ๋ยเจอเอ๋ยยัยิบผู้ใคมีใจไม่เอ๋เจอาเอ๋เอาใอยู่ยอบาดินเแม่ตัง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 นังนังฮ่าฮม่าทกอาเราโอเคบายบายไ้พอขจอบบายบายปพี่เมมากหลุมมามาเสียม